ทุกคนผมจะมาสอนทำคลิปฝรั่งเศสนะครับ เออง่ายๆเนาะอันดับแรกให้ค้นอย่างนี้ แล้วคุณแล้วคุณก็ พิมพ์ว่า นอร์เวย์ นี่ คุณมาตรงนี้เลย เข้ามาตรงนี้ ไม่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 คุณต้องพิมพ์ว่า flag ด้วย พิมพ์มาอย่างนี้ก่อนทำมาอย่างนี้ แล้ว ถ้าไม่มีปัญญาโหลดรูปภาพก็แคปเอาโอ้ยขอแบบแคปก่อนนะกันเนาะ อ่ะ มาตรงนี้แล้วกัน กดแก้ไข ให้เข้าไปตรงนี้แล้วก็แก้ไขเลยแล้วกันนะ กดตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถูก เขาเล่าว่าธงนี้มันเป็นหลายประเทศนะที่มันมีผสมขาวน้ำเงินอะไรเงี้ย เป็นไทยอะไรก็ได้แต่ผมขอฝรั่งเศส เกลียดใช้แอนตี้ประเทศนี้ทำไมฉันทำทำคลิปอย่างนี้เนี่ย เห็นต่างชาติทำกันเยอะก็เลยทำมั่ง นี่ นี่อย่างงี้ ใครแน่ต้องให้อาจารย์สอน